ค่อนข้างถนัดทำกบครับ ผมจะเอากบผัดซอสเสฉวน จะเอาไป twist กับมันลืมกลืนของไทยครับ ค่อนข้างมั่นใจว่าเมนูนี้ทำให้ชนะครับ
เอาเว้ย
ชานนท์ค่ะ
ชานนท์ทำอะไรให้กินวันนี้
ชื่อเมนูว่ากบนักท่องเที่ยวครับ ขากบเอาไปทำผัดกับซอสเสฉวนครับ น้ำมันที่เอาไปผัดก็เอามาจากการเซียตับกบเสิร์ฟคู่กับสลัดหนังกบในน้ำยำสลัดสไตล์ญี่ปุ่นครับ ส่วนอันนี้เป็นมันบดกับตับที่เอาไปเซียแล้วก็เอาไปอบครับผม
ชนนท์
ครับ
ซอสที่ชนนท์ผัดลงไปเนี่ย
ครับ
รสชาติมันเข้มข้นมากเลย
ครับ
ครบทุกรส
ครับผม
จานนี้นะคะชานนท์เป็นคนที่ใช้ชิ้นส่วนของกบมากกว่าคนอื่นเขาเลย หมายความว่าชานนท์ชำนาญในการทำกบ
<laughs> ชอบกินครับแล้วก็ชอบทำมันด้วยครับ
ไม่เสียชื่อคนชอบกินกบ
<laughs> ขอบคุณครับ
ในวันนี้คนที่สามารถยกระดับเมนูอาหารป่าสู่ความเป็นอินเตอร์ที่ดีที่สุดก็คือ ชนนท์ครับ
Heliconia H Group.